วิธีการตั้งค่าคีย์บอร์ด กล่อง Android รุ่นใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้เมาส์กดตัวอักษรไม่ได้นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับจะอยู่ในคลิปนี้นะครับ เข้าไปดูกันเลย วิธีการ ดาวน์โหลดและวิธีการติดตั้งทำตามคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ให้หาเมาส์มาหนึ่งตัวนะครับ เสียบเข้าไปที่กล่อง แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือให้เน็ต ให้กล่องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ วิธีการดาวน์โหลดมี สาม วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ เข้าไปที่แอป เอ พี เค นะครับ การติดตั้งนะครับ ให้ใช้เมาส์ทุกครั้งนะครับ แต่เวลาตอนพิมพ์อะครับ มันจะไม่สามารถใช้เมาส์พิมพ์ได้นะครับ เราต้องใช้ รีโมทของกล่องนะครับ ติดตั้งครับ รอให้ครบนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะมี การอนุญาตต่างๆเด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดเปิดให้หมด แล้วก็กดย้อนกลับหนึ่งทีครับ แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ มันก็จะมาเป็นหน้าต่างของ แอปตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Activate ครับ อ่า แล้วก็ไปที่ การจัดการแป้นพิมพ์นะครับ อันนี้จะปิดอยู่นะครับ สังเกตตรงนี้ให้กดเปิด แล้วก็กดตกลง อ่า จากนั้นก็คลิกขวาหนึ่งทีนะครับ หรือไม่ก็กดย้อนกลับหนึ่งที แล้วก็ต่อไปไปที่แป้นพิมพ์ปัจจุบัน นี่นะครับ ปัจจุบันมันเป็นแป้นอ่า Lean Back นะครับ ให้เราเลือกเป็น Lean Key นะครับ ตรงนี้ อ่า จากนั้นก็ย้อนกลับครับ มาหน้าต่างนี้นะครับ ก็กดไปที่ Layout นะครับ ก็เลือกภาษาที่เราต้องการจะพิมพ์บนแป้นพิมพ์นะครับ ของผมก็จะมี อ่า English แล้วก็ภาษาไทยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ภาษาเกาหลีจีนก็เลือกเอาได้เลยนะครับ ที่โชว์อยู่ข้างบนนะครับ โอเค จากนั้นก็ลองกลับไปพิมพ์ดูครับว่าสามารถกดได้ไหม อาจจะกลับไปที่หน้าหลักนะครับ อ่า เทสโดยการใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ อ่า เอ เอส อ่า เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์นะครับ อ่า อันนี้ผมใช้เมาส์กดได้นะครับ เปลี่ยนภาษาก็ลูกโลกนะครับ โอเค อันนี้วิธีที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะครับ ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ อันนี้ไปที่แว่นขยายนะครับ เมาส์กดไม่ได้นะครับ ต้องใช้รีโมท อ่า แล้วก็ค้นหาครับ อ่า พอเจอแล้วก็กด อ่า อันนี้ของผมติดตั้งไปแล้วนะครับ แต่คนไหนที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ให้กดติดตั้งนะครับ ตรงนี้ ตรงที่คำว่าอัปเดตครับ มัน มันจะเป็นติดตั้ง อ่า พอเรากดติดตั้งปุ๊บ ก็รอมันทำการโหลด จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็ทำการเปิด แล้วก็ตั้งค่าเหมือนขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือ Activate นะครับ แล้วก็ไปที่จัดการแป้นพิมพ์นะครับ ให้เปิดตรงชื่อตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีฟ้า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า เราก็กดย้อนกลับครับ จากนั้นไปที่แป้นพิมพ์ปัจจุบันนะครับ อ่า ถ้าของใครไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็น มันจะขึ้นอย่างนี้ เราก็ทำการเลือกตัวนี้ อ่า โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ที่เหลือก็อันที่สองครับ ก็คือ แอดภาษานะครับ ก็คือภาษาที่ต้องการ วิธีที่สามนะครับ โหลดจาก พี ซี ติดตั้งบนกล่องนะครับ ก็เปิดเว็บ Google Chrome ขึ้นมานะครับ หน้าต่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค้นหา เอ พี เค ตรงนี้นะครับ ลูกค้าพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ค้นหานะครับ สีเขียวปึ๊บ อ่า หน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้ก็ทำการดาวน์โหลด กดตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะมีสองเวอร์ชันนะครับ ให้ลูกค้าเลือก เอ พี เค ที่เป็นกรอบสีเขียวอันนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด ก็เลือกวางไว้ได้เลยนะครับ ว่าจะเอาวางไว้ตรงไหน อ่าสำหรับคนที่ไม่มีอันนี้เด้งขึ้นมานะครับ มันก็จะไปหน้านี้ อ่าหัววางไว้ตรงนี้ สำหรับคนที่โหลดเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ This พี ซี นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด อันนี้นะครับ ให้ลูกค้า Copy เอามาวางไว้บนแฟลชไดรฟ์นะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบที่กล่องนะครับ บนกล่องจะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ สามารถเสียบได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไปแล้วนะครับ ให้ไปที่ File Manager นะครับ แล้วก็ไปที่ชื่อ ยู เอส บี ของเรา แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้นะครับ ก็ติดตั้งได้เลยนะครับ กดตรงนี้ ของผมมันขึ้นคำว่าอัปเดตนะครับ เพราะของผมมันมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ให้ลูกค้ากดติดตั้งแล้วก็กดเปิด ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ทวนอีกรอบนึง Activate ครับ แล้วก็การจัดการแป้นพิมพ์ ตรงนี้นะครับ ให้ให้เปิดนะครับ อ่า แล้วก็ย้อนกลับ แล้วก็ไปที่แป้นพิมพ์ปัจจุบันนะครับ ให้เปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับหนึ่งทีครับ ไปที่ Layout เลือกภาษาที่ต้องการจะใช้นะครับ อันนี้ของผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วกับภาษาไทยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ วิธีการเทสก็คือ ไปที่โคม แล้วก็ลองพิมพ์ดูนะครับว่าสามารถใช้เมาส์ได้ไหม โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการติดตั้งคีย์บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคนที่มีคำแนะนำดีๆนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ